สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคืนสุดปังเลยที่ร้านตะวันแดงมหาชนที่โคราช เอฟ ซี แม่แม่เข้ามาให้กำลังใจ ล้นหลามเลยจริงๆเลยค่ะ มาม่วนมาจอยหน้าเวทีอย่างสนุกสนาน เนี่ยค่ะ ถ้าดูจากในภาพแทบจะไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียว หลังจบงานซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณ โพสต์ว่าขอบพระคุณร้านตะวันแดงมหาชน ณ โคราชขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องชาวโคราช ขอบคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวทีไว้เจอกันใหม่นะคะ จบจากที่โคราช วันนี้เดินสายต่อที่บุรีรัมย์ค่ะ ที่ร้านตะวันแดงมหาชนเช่นเดียวกัน เมื่อ เจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานี้แอนอรดีแฟนเพจก็ได้โพสต์ข้อความว่า วันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเจอกันนะคะ รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะคะ ร้านตะวันแดงมหาชน ณ บุรีรัมย์ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแถวบุรีรัมย์หรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกเดินทางมาให้กำลังใจ เอ บี กันได้นะคะ เอ บี รอกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่ค่ะ ช่วงนี้ซอแอนปังมากๆ มีคิวงานทุกวันเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่เดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังทุกเส้นทางนะคะ วันนี้ เอ บี ขึ้นเวทีประมาณ ห้าทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งค่ะ นะคะมาจอยมาม่วนกันที่หน้าเวทีฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจซอแอนและบอสบอย ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ